บันี้เป็นครั้งที่64ตรงกับวันที่12มกราคม2569้าของพระเจ้าในกาบธนรัตร264ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอจจรยะบูชาโดยองค์พระพาความปฏิเทตเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จดหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่เสลา ตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดชุมมานมุตนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตัณฐยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดชุมมานทห้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยามนต์ต่อไปบทสวดชนุชเทวดาสมันตาจักรวาเรสุตระฆจันตุเทวตาสัทธามังมุริยัจจสุนันตุสกามุกขังสายเคฆามีจรูปเปี้ีริสิรัตเตจันตาริเคมาเนติเปรตติจคฆามีจรู้ว่านคาหนีขีหามุนีขีเตปุมะเจนตุเทวาชะ ธารมิสเมียคันธัปนาคาติทานตาสำนึกนี้วจังสาโทเมชนันตุธรรมสวนาณกาโลอายมพันตาธรรมสวนาณกาโลอายมพันตาธรรมสวนาณกาโลอายมพันตาบทส่วนละมการสิทธิคาถาน้โมตัสสะภะคะวุตระหะโตสัมมาสัมพุทธะหนะาโมตัสสะภะคะวุตระหะโตสัมมาสัมพุทธะหนะาโมตัสสะภะคะวุตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจคิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญงพุทธโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวชนนะสุทธิเมหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญงธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวชนนะสุทธิเมหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญงสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวชนนะสุทธิเมหตุสัพพทาเหส่วนมหากรุณิกูนาโทติอธิกาคาถามหากรุณิกูนาโทอัายะสะไปนางปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวชนนะมหันตุสัพพุปถัมภามหากรุณิกูนาโทอิทายะสะไปนางปุเรตวาาปมีสภา ปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวชเชนะมะหนตุสัพพุปัตถวามหาครุ้งกวนาทวสุขายะสับายนังปุเรตวะปาริมิสภาปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวชเชนะมะหนตุสัพพุปัตถวาตัส่วนมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมัยยังภะคะวาสเกสุวิหารติกะปิระกุสปิกมหาวเนมหาตาพิกขุสเกนะสัตติปัญจมัตเตหีพิคุสเตหิสัพเพเหวารหันเตหีท่าสหิตะโลกุธาติเตวตาเยปุเยนะสันิเมตาวันติ ภคันตานยยาพีสงกัจอัโคจตุดสุทาวาสกายิกานางเทวานเอตตะโหสิอาญโขพควาสเกสูวิหารติจปีทุสุมมหามเนมาตาพิกุสังเณสติปจมติเิพสตเสเพเวรานเตหิทัสหินโรหานวตายปุยนสนิวิตาหวนติภาคันตาศนยยาพีสงกันจายานูัมยามปีัภควาตินิปานกรมยามาบุสังกมิตาภรควาตสนิเคปเจาถาภาษมติอัตโคตาเทวตาเสาปีนามาภารวาบ อันตรายหิตาพระวัตถุปุรตปาราระหังส a ตะโคตาเทวตาพระวันตังอภิวัตวะเอกมันตังอัังสุเอกามันตังอิตาหิตาโคเอกาเทวตาพระวัตถสันนิกีบัคาทางอภาสรีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมะคตาอาคาตธมหาอิมังธรรมสัมญัตขิตาเยาวะปรายสังขติอันตะโคาเทวตาพระวัตถสันิเกีบังคาทางอภาสริตตัตตพิขสมางสุจิตตังอัตโนชุ่มกังสรสารถิวะเนตตาณิขาเหตวะวะอินทิญานิรคันมิวติตาุต อาตโคปราเทวตาพระกัตตวสนริกีมังคาทางภาสีเะตวาคีรังเะตวาปารีคังอินท์ีรังโอหาจามีชาเตกะจันติสุธาวิมาราจากุมาตาสุทันตาสุสุนัคาติอาตโคปราเทวตาพระกัตตวสนริกีมังคาทางภาสีเยขิจิพุทธังสารังคาตาเสนาเตคามิสันติอปาเยภูมิงปหายามานุสังทีหังไทยวะกายังปาริภูยสันติสันติติอาตโคปพระวิภุมันเตสีเตเยภูยนาภิคเวทัสสุโรทาสุเทวตาสันนิเวตาหัวมันติตถาคาตังทัศนายาภิคุสังคันจายาปิเตภิคเวอเหสุ อาติตมรรทานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัะปรมายวัฏฐิปตาสานิเอตาเหิสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเทพิขเวภวิสติอาณาคตมรรทานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัะปรมายวัฏฐิปตาสานิเอตาพระศิสันมีติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาติขิสามิพิขเวเทวะกายังนามานิกิติสามิพิขเวเทวะกายังนามานิเทวิสามิพิขเวเทวะกายังนามานิตังสุนาราสานด้วยกลางมณสิกโรธาภพริสามิเตเอวพันเตติโคเตพิขูเป้าโตปะิสุสูมะขวาิท สีโลกกำหนกสัตริย์ถาภูมิมาแต่ทัิตาเยสิตาขิริคัลังปิหิตตาสมาหิตตาปุตุสีหาวัสลีนารวมพหังสาพิสามพุนโอโอธาตมนาธาสุธาบริสัณมนาเวลาพินโยปันตเตยตวะวันเอกาปิทเวตตโตมันติสัตธาสาวกเกศานิเตเทวกายยาพิตาเตวิชานาถาพิฆาโวเทวกายาพิการตายตาวิเดวิชานาถาพิฆโวเตจะอัตตปมังกรุงสุวาพุทธสาสนัง เตสัมปตทุรุงุญาณังอมนุสานัสนังอภิเกตตมัตคงสหสังอตัสสตาริงสตังอเกสาสานังอมนุษาานามัตสูงอัิเกนตมัตถคุงที่สาสภาพุตตาหงตาจาสภังอภิญญายะวะวะขิาลนัจคุมาถ้าตัวมัตยิสัธาสาวะเกศในรตเทวะกายพิคันตาเตวิชนนัตพิคโวยีวังกิติสามีขิรายะนุปุโสสัตตสานสาวะยาขาปุมากาปีรัตวานอิทธิมันตุชุติมันตุวันน่มันตุติมันตสนโน มทรนาพิการมุพี่ขุนางสมิติวันนงสาตาคีราติสหัสายะานัตตอวิโนที่มันตชุติมันตววันันตัวสิโนมูนาพิการมุพี่ขุนางสมิติวันนางอิเจเตโสราสหัสายะาณนัตตะนิโนที่มันตวชุติมันตววันันตัวสิโนมทนาพิกามุพี่ขุนางสมิติวันนงเวสามิตาปัญจสตายานัตตะนิโนที่มันตัวชุติมันตัววันันตัวสิโนมทนาพิการมุพิกุนางสมิติวังคุมพิโรราชฆหิโกรสานิเวสนาพิโยนางส ปุริมันจตทีสังราชาทัตตะรัถโนภาษาสติคันทภนาธิปติมหาราชาเสัฎศิโสพุทธปิตสาภาวุทนามามาภลายที่มันตุสุติมันโตวันนาบรรตสัศสินมวรมานาภิกขามงพิขุนางสมิติวานางถ้าขีเนินจตทีสังราชานุ่งหงตปภาษาสติคุมบรรทนาธิปติมหาราชาเจษฎศิโสอุตตปิตสาภาวุทนามามาภลายที่มันตุสุติมันโตวันนาบรรตสัศสินมวรมานาภิกขามงพิขุนางสมิติวานาง ปัจฉิมประจัจจทีสังราชาวดุลถูปากควรภาษาสตินาคานังที่ปติมหาราชาญาติโสปุตตาปิตาสาภาวนท่านามามประภายที่มันโตชุติมันโตว,วันน้มันโตยาสิสินมโนนามานาภิกขามุงพิคณังเสวิติวมนัง อุตรันจัตถีสานาชากรโธตประสาสติยะขานาธิปติมหาราชาญาติโสปุตตปิตาสาผาวนท่านามาบุตรลายที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตที่สิณโมนามาณาพิกามูพี่คนางสมิธิวันางปุริมาทีสังทัศตะโถทักขีนาวิรุฬหโคปชิเมนาวิรุปโขกุโรตุสังทิสังทัตโรเตมหาราชาสมันตาดรุทิสานัตธรมานาถังสุวรรณีกาพิทเวเทสังมายาวิรุฬหสาอาคูมัญชริกาสถานมายากุเตนทุเบตนทุวิปูจารุตุชา สัทนกรมัสจากินุันทนิี้ขันทุจับปานาทวันโยจาเทวสุตตจมมัติทิตเสโรจากคันทันโรราชชโสะโพอาคูปัสิโคจติพูสุยัจยาเอเตนเจนจาราชโนัพภาสาราชวมทมานาพิกามพกขุนาสมิติวันังถาคูณามันาคาเวสาราาชกากรรมพระตรอาคูปยาาสหายาเทพิยามุนาทัตฐาจากอาคูนาคายตสิโนเอลานโนมหานาคสุปะคาสิมิติมันาังเยนัคราชสารานเดทิพายทิชาปะขีว เวหายสาเตวนาปัมชะปตาจิตราสุปนาอิติติสนามังอภัยันทานาพระราชานามาสิสุวรรณโตเขียมังกาสีพุทโธสนาเหวีวิจัยอุปายะตานาคาสุปนาสารมากงสุพุทธังชิตาพุชิษเตนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสพะเศตรีที่มันโตยโสสิโนการักันชามหาพิสมาอสุราธานเมขาเวปัจิติสุติตาปหาราโทนมุจิสาสตันจับพระนิพุตานังสเภเวโรจนามังกาสนิตวาพนิงเสนาระหุปัทมุปาทมุงสมัยวันนี้พัทเตพิขุนางเสดติว่นัง อาภูจะเทวาปทวีจะเทโชวายุธาขบงวารุณาวรุณาเทวาโสมมจะยังสาสาเมตตาการนากายิกาอาภูเทวยะสัสนนทัศเตระดาคยาสเพลานตตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตนิสัสนนทมนามานาพิกามุพิกุนาสิมิติวันังเวทุจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยยมาจะนัสุปนิสาเทวาจะธัมมาคูปรกิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปรกิตานักตานิปรกิตวาอาภูมันตะลาการวสุนังวัสบุเสธวสกุปปะขปุริณโททัเตระดากายาสเพลานตตานิโน อีทีมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสินโนมุทมานาพิกามุพิคุนาวสมิติงวะนังอัฐาคูสาภูเทวาชัลลามะกิสารีวันติกาจารุชาจาอุมาภูปภานิพานเชโนวารุนังสะธรรมมาจากจุตตาจารีชักาสุเรจีไดวิจาราอาภูอาภูวัสถุนิเพโนทัศเตเตทายกยาสเพนันัตตตอนิโน่อยทมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสินโนมุทมานาพิกามุพิคุนาวสมิติงวะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตธมาคิธาปุรุชิกาคูอาภูปุรุจิกา อาถาคูหาโยเทวาเยตโรเทว,วาสสโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวยะสสินโนท่าเตาท่าไกายาสาเพนะนันตโตน,นิโนุทิมันโตชุติมันโตววันนันโตุยสสโนโมธรมานาพิกะมมพิกุนังสิบติวาันาังสุกาการุม,มหาอารุณาอาคูเวคะนัสสาสะโอทาตะไคหาปัมโมขาอาคูเทวิจขนา สัทธามัตตาหันละขชามิสกาจเยะสสินโนททยังอาคาปัชโนยุทิสาอภิปัสติทัาสเดทะทากายาสเพนะนะต่อเนี่ยหน่่ยที่มันตัวชุติมันตัววันนั้นันตัวยิสสินโนมธทะมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวะนังเขมิยาตุติตายามากัสกาเจยะสสินโนสัมพิตะการามเตสิธาชุตินามาอาสวะนิมานราชิโนอาหูถาภูปานิมิตาทัาสเดธะลายกายาสเพนะนะต่อเนี่ยหน่่ยที่มันตัวชุติมันตัววันนั้นันตัวยิสสินโนมธทะมานาภิกขมุภิกขุนังสถิตเตเทวานิกายาส อาบุตจัตติมัคคิลังโอขตินมนาสวังทักเขี้มูขตรังนาคังจันทวสีตาสิตังสุภามาปรมัตโตจัตปฏายิมตัวสานังกุมารโรติโสจาัศปภคะสมิติงวนังสัพพมโรสหัสพัมมารกานามหาพรมามพิเทติอุปปิณุชิติมตพิสมากายโสตสิโสท้าเไถิสราอาคูปเจกวัสวัติโนเตสันจามัชตัวอาคาหิืตัวปิฎิวัติโตเตจัสเพย์เตเตจเสจัพเพอภิกันเตสินเฮเทเวสัพมะเก มารณเสนาพิการมิปัสสากนัสสมมัิยังเอถาคณาถาปัญตาราเขนะปันทัมทุโวสมันตาปริฎวะเดหามาบูมินิตาโคจินางอิติตธรรมหาเสโนกนเสนนาภเปสยิปานิณาตละมาหจารสรางกัตตวานะเพระวังยะถาปสุโกเมโคทายันโตจวิตุโกตถาสุปิทาวติสังกุโวสยาวังเสตันจารสภังพินยยาวะวิวารันจักุมาตตตัวมันติสถาสาวะเคสานิเตมาเสนาพิกานติวิชรุปิขโวเตจ้าอัตตบมังกรุงสุรบาพุทธศาสนาวิตราเคปกามุงในสังลมปิชยุง ส ality, ัพภวิทิตสังขามาพยาติตายสัสเชโนโมทันติสาบุติยาสาวกติเชนีสุตาติบวสวดจุลชัยรับประกันณโมเมพุทธเตชะสระรัตนัตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายพาราเมสุราสิทธิพรมะจัจินทาจัตตาตุโลกาคัมภีรคกกาสมุทธาภูตุงคังคาจัสภามัญชัยประสิทธิพันตุเต ชายะชายะทรณิทรานีอุทธิีอุทธีทัทีทัทีชายะชายชะฆาโคตรละละโคตรละนิสัยนิไรใสเศนะเมรุราชาปนอรชีชายะชายะคำพีทศโสมพีนาเคียนทนาคีปีศาจปูตการีชายะชายะทุนนิมิตาโรคีชายะชายะสิงคีสุธาทานมุขชา ชายะชายาววัุณมุขอาศัตราชายาใชยจำปาที่นาคกุลคันทกชายะชายะขจฉวนนาตุรงสุการะผู้ชงสีหาพยคตีปาชายะชายาววันุนายมุขายัตราชิตาชิตาเสนารีปุนาสุตีนอรีชายะชายาสุขาสุขาชีวิชายะชายะธารณีตาเลีสุธาสุชายะชายะชายะธารณีสันตินสัทธาชายะชายะมังการาลัญญาพระเคชายะชายะวรุณญาเขยชยะชายะรักษาเสสุรพูชเตชา ยะชัยยะพรมเมนทนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปฐมินสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรอานินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรโคชัยยะชนนาโควิหโกวิุปโคจาติมาลวิยินทวจเวนเตโยจักเวโรจักวารุโนปิจักอาคิวายโยจักปาชุนหูกุมารุทัตตะตะโกอัฐารสะมหาเทวาสิทธิตาภสษาอัทโยอิสิโนสาวกา สภาชายรามูันตุเตชายาัยยธรรมโมจัตสังโคจัตถสป,ปารจัชยยกังเอเตนะชยัชยเตชนะชัยโสธีพันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโธตุเตชัยามังคะลังชายโยปิพุทธศาสสีมตยังมรัสษะจัปปาริปตุโตปราชโยอุโคเซยมพุทิมเทมุทิตาชัยยตถาพระมคนาเมสีโนชายโยปิพุทธศาสสีมตยังมรัสสะจัปปาริมตุโตปราชโยอุโคเซยพุิมนเทมทิตาชัยตถาอินทคณาเมสีโนชายโยปิพุทธศสีมตยังมรัสะจัปปาริมตุปราชโยอุโคเซยพุิมเทมทิตาช เทวคณาจามหิสิโนชัยโยปิพุทธศาตสีมุตโตยังมรรสจักรปาปิพุตโตปราชโยอุโคเซมโพุทธมเทมุทิตาชยตถาสุปนคณาจามหิสิโนชัยโยปิพุทธศาตสีมุตโตยังมรรสจักรปาปิพุตโตปราชโยอุโคเซมโพุทธมเทมุทิตาชยตถานาคคณาจามหิสิโนชัยโยปิพุทธศาตสีมุตโตยังมรรสจักรปาปิพุตโตปราชโยอุโคเซมโพุทธมเทมุทิตาชยะ สถาสรัมมะคณาเมหิสโนชยันตัวปุริยามูลีสักยานังนาทิโนเอวังตะบงมิเชีวของฮิเชสูเชียมังคาเลปาที่ปันสเกตสีเสโรยตัวปัตถะพิบุคคลเลพิเศษเกศพุทธานาวะปรโตมุทสติสุนัขขัดตังสมังคลังสุปราพาตังสุทิตังสุขโนสมุตโตจัดสุทั้งพระมจราริสุพระธินังกายะกัมมังวจักกัมมังปะรักขินังปะรักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปะรักขินังปะรักขินานิกัตตวานาระพันตะเตปะรักขิเน เตอัธารัตถาสุกิตารุนหาพุทธศาสนาอโรคาสุกิตาหุ่ธาสหัสเพคียาติพิสุนันตุพนโตเยเทวาอสมิงธานิอาิคาตาฮีคายุคาสธาหุ่นดูสุกิตาหุ่นดูสัพพะทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชนะสัสนังยากาจีปัธนาเตสักสเพเพปุเรนตุนโนราธายุตะกาเรปวัสสันตุวัสสังวสาวราหกาโรคาจุปัตถวิเตสังนิวาเนตุจัตสัพพะากายาสุขัจิตาสุรางอรหันตุยะถาอรหันต บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวามีมสุตังเอกังสมบัญญัติภาควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาคารบินทิกัสะอารามีตัตระโคภาควาพิคุมันเตสิเตปิขะโวติภันเตติเตปิโคภาควาตัวปัจจโสสุขมัคควาอิรัตถวจา ปาทาวาพิกเวตาาคตานังลุปาทาวาตถธาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมเถิตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขารานิจาตีตังตาาคาตวิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุจิตวาอภิสมตวากิคติเตเสติปัญญเปติปัตเพติวิวรติวิปัจจติยุตานีกรติสัพเพสังขารานิจาตี อุปาทาวาพิคบีตะท้าคตานังรูปาทาวาตะท้าคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะติตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาขตโตพิสัมพุชติพิสมีติพิสัมพุจิตวาอภิสมีติวาทิ่ขติเตเทเศปัญญเปติปัตติเพติวิวะติวิพัชติตตาณีกโรติสัพเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาพิคเีตะท้าขตานังรูปปาทาวาตะท้าคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะติตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมะสัพเพธรรมานิตาติตังตถาขตโต อภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตาบาภิสมเมตาบาติขติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวาติวิพุชติอุตานีกโรติสาเพธรรมานตาติอิธรรมโวจาภาควาตรรมนาเตภิคูพระวตุพาสีตังอภินันทุนติบทสวดพระเทรรัตตาคาถา ปฏิตังนานว่าขมยยะนปฏิคังเขียนาขตังบุคคลไม่ควรตามที่ถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรแล้วไม่พึงวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทติตังปะหินันตังอปันตจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตยังไม่มาปัจจุันันชโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามนุปรุไะเยผู้ได้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง้อนเงินคอนแคนขควรพูดการเช่นนั้นไว้อาิเควะกิจัังโชญะมาุเว ความเพียริกติที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาเห็นหมดสังขารันเตน้มหาเสนมามมจุนาเพราะการปฏริเพียนต่อมัจุนาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามตันทิตังตังพตวพัทยาตโตติสันโตอาติคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าเนี่ยผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงเดียวแมเพียงราตีเดียวก็น่าชมหมดสวดธรรมสังเวชขปัจเจเวชขณะสนะัพเพสังขารานิจาสังขัรคือร่างกายจิตใจและรูป มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุขาสังขัรคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนาประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นูกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุววงชีวิตตัางชีวิตเป็นของไม่ย่างมืนย่งยืนทุววงมรณะความตายเป็นของยั่งยืนวสังไมยามิตะพังอันเราจะเบ่งตายเป็นแทมันะ ปริยสานังเมีชีวิตชีวิตวต่างชีวิตของเรามีความตายในที่สุดรอบชีวิตตงเมียนิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงม่นา,นางเมียน,นิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่สังเวชอายังการโยกจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตบิญญาโนขันบาชาวิญญาจุดถูันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจกนทวนทัพปัทวีซึ่งแผ่นดินกาลิงขาลังอีวาประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่ถังหาประโยชน์ไม่ได้อริจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมนิยูมี อุปัชิตวาวิรุชันติจขันธ์เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสัมโมสุโขความเข้าไปสมรักสการ์ทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสภีสตามรันติจะสัตว์ทัพาทัพปวงกำลังตายอยู่มารินสุจามานิสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทเหว่าหังมริสามิเราก็จากตายในเหมือนกันนาทิเมเอตัสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีแก่เราเลยบทส่วนเมตตายางกินจีบยางกินศีกุศลังกรรมังสัพเพหิบพรตเทหิกตังปุญญานุนิโมทันตุ สุนันตุพนตูยเทวะสมิงฐานเนียทิคตาธิขายุกัสตาห้นตุสุกิตาห้วนตุทุกขามุญจันตุมาตาปิตาสุกิตาห้วนตุทุกขามุญจันตุสัพเพยติกาสุกิตาห้วนตุทุกขามุญจันตุสัพเพยติกาสุกิตาห้วนตุทุกขามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุกิตาห้วนตุทุกขามุญจันตุสัพเพอาจารยุปัชชยยะสุกิตาห้วนตุทุกขามุญจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาห้วนตุทุกขามุญจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหตุุทกขา้วนตุุสสสัััพพเามมตติินนงทโวบูชาหลวงปู่ทวด นโม,พนมาาพาานโมพธิสัตว์คันติมัยยะอิติภะคะวานโมโพธิสัตว์คันติมัยยะอิติภะคะวานโมโพธิสัตว์คันติมัยยะอิติภะคะวาปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคาเรโพธิคาเรตุิงเติงตาธรรมทายนับถุตุปุชิตาสวสทิงกรุติท้าวิหารมัณฑนาราจมัชฌานวากาจพิคัโวสารามิกาธนปฏิอุปัสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปทานาปูตาสุกิตาวันตุเตชลาภุชัยเยปิจอนาสัมภาวาสังเสทัชตาอัฐโวปาริกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสะเพวีทุกขสากรุตุสังขยัง ท้าตูจีรังสตงังธรรมโมธรรมัฏฐาจัปุคะลาสังโคโหตูสมะโควะทายะจ,จ,จาริตายะจะอัมเหระคขู่สัทธามโมสเพปิธรรมจารโนูวุติิงสัมบัคขูเนยามะธมเมริปเวธิเตะัาสั้นนโหุนตูสเพปิปาริโนพุทธศาสเนสัมมาธาลังเปรตทัานตักาเลเทวสัตตุเุทิภาวายสตานังสมิธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจอัตตระชังนิจารักขันติปุตตะกังเอวังธมเมนะราชานุปะชังรักขันตุสัพพะทา เทวตาโยชนะคาถาทุกขะปตตาฉนิทุขาพยาปตตาฉนิพยาโสกะปตตาฉนิโสการหุ่นตุสภเพปิปานิโนเอตาวตาจำเพหิสัมปตังปุญญสัมปตังสภเพศเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทานังขันตุสัทายักีราณขันตุสัปปทาภาวนาพิตตาหุ่นตุขจตุเทวตาคาตาปุชมังคาราคาถาหุ่นตุสัพพังสุมังคารังระขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสุธีหุนสุธีหุ่นตุเนี่ยนตรังหุ่นตุสัพพังสุมังคารังระขันตุสัพพเทวตาสัพพธมานุภาเวนะสทีหุุนตตต่รััง โมตุสพังสุมงคารังระันตุสภเทวตาสพสงฆานุภาเวนโสุิหุนตุนิันตรงสพเพพุทธาพรัปตาปเจกานันจยังพระรังอรหันตานันจเตชนาละขังปณิมิสัพพโสสพเพพุทธาพรัปตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจเตนาละขังปณิมิสัพพโสสพเพพุทธารัปตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจเตนาะังิมิสัพพโสสพเพพุทธาพรัปตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจเตนาะังิมิสสะพโสสพเพรพุทธารัปตาปเจกานันจะยังพระ อรหันตานันจเตชีณะอรหันตานิสัพพโสสัพเพพุทธาปะระปตาปัจเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจเตชีณะอรหันตานิสัพพโสสัพเพพุทธาปะระปตาปัจเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจเตชีณะอรหันตานิสัพพโสสัพเพพุทธาปะระปตาปัจเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจเตชีณะอรหันตานิสัพพโส ด้วยอาบัตแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาพระบรมมนีข้าพเจ้าขอนมกล้าที่ถวายเป็นพระราชุกุศลแดสมเด็นพระนงเจ้าสุภิกขพระบรมราชินาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุสวรรคาายขออนุสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสีมงคลแก่ข้าเจ้าให้แคล้วคาปลอดภัยจากทุกโศกรคภัยตลาทั้งปวงให้มีแรงในอาุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพช่องทรรคำว่าไม่มีอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าเจ้าขอให้ข้าเจ้ามีสัมมาทิฏตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค โปรดประสิทธิ์ระสาทพ,พรนอกของคุภาพแห่งมวลมนุษยวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเราลงถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบมูลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยเพื่อนุภาพเทวานุภาพและนิทานุวัตศักดิ์สิทธิ์ทำให้เปิดเป็นศิลป์มวลแก่ผู้เข้าพงและผู้ชาวทุกการเทิรน